เต้ย อภิวัฒน์โต้คนว่าลูกสาวหน้าไม่เหมือนพ่อแม่ ลั่นไม่เอาความค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องที่ดังมากและมีครอบครัวมีลูกสาวที่น่ารักมากอย่างเต้ย อภิวัฒน์บุญอเนก หรือที่หลายคนรู้จักกันในฐานะครูเต้ย ซึ่งก่อนหน้าที่มีประเด็นเรื่องรถหรูและได้มีคนเข้ามาว่าลูกสาวด้วย ล่าสุดนั้นครูเต้ยได้เปิดใจว่าหลังร่วมงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มถนนคนเพลิน ที่ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์โดยให้สัมภาษณ์ว่า นักข่าวบอกว่าขอถามเรื่องลูกที่มีคนมาบูลลี่หน้าตาน้องไม่เหมือนพ่อ เต้ยก็บอกว่าในตอนนั้นมีเพจหนึ่งเอารูปครอบครัวไปลง แล้วก็บอกว่าครอบครัวของเรามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบและมีคอมเมนต์บอกว่าพ่อแม่ต้องทันศัลยกรรมขนาดไหนลูกออกมาหน้าไม่เหมือนใครเลยจริงๆ ถ้าเขามาว่าเราเราก็เฉยๆโดนด่ามาเยอะแล้ว แต่เขาเป็นเด็กหน้าเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็ไม่น่าบูลลี่เด็ก แต่ถ้าคิดว่าน่าจะพ่อแม่ทำไมไปว่าเด็กแบบนี้เอาไปรูปที่คิดว่าคล้ายก็ไปลุกคอมเมนต์ไม่เหมือนตรงไหนครับประมาณนี้ ก็เลยมีประมาณนี้ค่ะ ซึ่งนักข่าวถามว่าเรามีวิธีสอนลูกไหม เพราะเป็นคนดังจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ เต้ยบอกว่าก็ต้องสอนให้รู้ว่ามีคนรักก็มีคนเกลียด เพราะถ้าบางอย่างเราทำเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว ก็เป็นเรื่องของเขาค่ะ